ทุกคนครับมาช่วยกันทำให้ช่องเราไปถึง1 ล้าน subscribe ด้วยการกดไลค์คลิปนี้นะผมแล้วกดติดตามกดกระดิ่งแล้วเราไปถึง1 ล้าน sub ด้วยกันนะ
ทุกคนดูครับดูโอ้โห ดู เป็นไงครับแจ็คเก็ตผมเท่ไหมล่ะ บอกเลยนะฮะอยากใส่แจ็คเก็ตเข้าไปบอกรักคุณว่ะ ก็บอกเลยนะทุกคนว่าสำหรับใครอยากได้แจ็คเก็ตแสนสวยนี้นะฮะต้องฟังเลยนะผมเพราะตอนนี้เขามีกิจกรรมใหม่กับแฟชั่นแรปเปอร์นะครับผมเปิดตัวยิ่งใหญ่จัดหนักลดราคาสูงสุดถึง 90% สมกับการรอคอยแน่นอนนะฮะในเว็บตู้เซฟฟรีไฟลิขิตวิหกขาว ก็สุดยอดสายเปย์สูงสุดนะผมก็รับไปเลยนะสำหรับแจ็คเก็ตที่ระลึกแบบนี้นะผมนะแรปเปอร์เห็นไหมส่งถึงบ้านเท่ๆกันได้เลยที่ The Boy TJ นะเห็นไหม ก็มีทั้งหมด 28 รางวัลนะครับผมสำหรับแจ็คเก็ตตัวนี้นะยิ่งไปกว่านั้นพลาดไม่ได้เลยฮะสำหรับรองเท้า handmade โคตร rare นะผมจากพี่ UBoy TJ นะผมที่มีแค่2คู่เท่านั้นนะในโลกใบนี้มีแค่2คู่นะก็ไปเลยนะฮะก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะทุกคนตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนจนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมนี้นะครับ
คุณเอครับหยุดก่อนผมไม่ไหวแล้ว
หืมอะไรของแกนักหนาวะฮะบ่นมาตลอดทั้งทางเลยนะเนี่ย
ก็ผมไม่ไหวแล้วอะครับคุณเอเรานั่งพักแถวนี้ก่อนนะครับ
โอ้ย นี่ไอ้โตะรู้ไหมมีแกคนเดียวเลยเนี่ยที่ช้าดูแคร์กับลี่ดิเขาเป็นผู้หญิงแท้ๆตั้งแต่เดินมาเขายังไม่บ่นเลยสักคำมีแกคนเดียวแหละบ่นอยู่ได้
ขอโทษครับ ขอโทษคุณเอแล้วก็ทุกคนเลยนะครับแต่ผมเหนื่อยจริงๆดิถ้าเกิดผมไม่เหนื่อยผมก็คงไม่บ่นหรอกครับ
โอ้ยฉันทิ้งแกไว้ที่นี่ดีไหมเนี่ยฮะ
อย่านะครับ ถ้าคุณเอทิ้งผมไว้ที่นี่ผมต้องตายอยู่ในป่าแน่เลยครับ
ถ้างั้นน่ะก็ช่วยฟิตฟิตเดินตามพวกผู้หญิงให้ทันหน่อยไม่ใช่ทำตัวอ่อนแอแบบนี้ฉันไม่รู้นะว่าแกเป็นเพศอะไรอ่ะแต่รูปร่างของแกมันก็คือผู้ชายแข็งแรงหน่อยดิวะทำแบบนี้แม่งน่าอายว่ะ
เออ ทำไมคุณเอต้อง ด่าผมขนาดนี้ด้วยล่ะครับ
โหก็แกเล่นบ่นมาตลอดทางแถมเดินช้าที่สุดพวกฉันสามคนต้องคอยเดินรอแกด่าแค่นี้ยังน้อยไปจริงๆแล้วควรจะปล่อยแกทิ้งไว้และรีบเดินออกจากป่านี้ดีกว่า
คุณเอครับอย่าเลยนะครับโอเคครับคุณเอโอเคครับ ผมจะพยายามเดินให้เร็วขึ้นนะครับคุณเอ ขออย่างเดียว คุณเออย่าทิ้งผมไว้ที่นี่เลยนะครับอย่าทิ้งผมไว้คนเดียวนะครับคุณเอคุณเออย่าทิ้งผมไปก็พอ
ถ้าไม่อยากให้ฉันทิ้งแกไว้ที่เนี่ยต่อจากเนี้ยก็อย่าบ่นเยอะรีบๆเดินให้ตามพวกฉันเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วครับคุณเอผมเข้าใจแล้วครับ
ดี ต่อจากเนี้ย ก็อย่าทำตัวเป็นภาระคนอื่นอีกทำตัวให้เหมือนกับผู้ชายเขาหน่อย เฮ้ย เออ แคร์แล้วว่าแต่เธอเหนื่อยยังอะ
ฉันยังไม่ค่อยเหนื่อยหรอก
ฉันเองก็เหมือนกัน ฉันยังไม่เหนื่อยเลย เดินได้อีกหลายโลเลยแหละ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเดินอีกนิดนึงนะเดี๋ยวเราค่อยไปพักกันข้างหน้าโน้นแถวนั้นน่ะมีแม่น้ำด้วยฉันจะได้ไปตักน้ำให้เธอกิน
อืม ฉันยังไงก็ได้อะ
นี่นายล่าสัตว์เป็นไหมอ่ะ ยังไงวันเนี้ยนายก็ล่าสัตว์ให้พวกฉันหน่อยนะ ไม่ได้กินเนื้อสัตว์มานานแล้วอ่ะ
เออแคร์อยากกินไหมอ่ะ
เออ ก็ยังไงก็ได้อะถ้าเกิดเอหาได้ก็กิน แต่ถ้าหาไม่ได้อะก็ไม่เป็นไรนะ
ต้องหาได้ดิถ้าเกิดแคร์อยากได้อะไรอ่ะเราจะหามาให้แคร์ได้เลย
โอ๊ย นี่จะมากเกินไปแล้วนะ ฉันก็ยืนอยู่นี่ทั้งคน คุยกับฉันบ้างก็ได้ไหมฮะ แถมอีกอย่าง นายเองก็รู้แล้วนี่ ว่าแคร์เขาไม่ได้ชอบผู้ชาย เขาชอบผู้หญิงด้วยกัน ถ้าอย่างนั้นในป่าเนี่ย ก็เหลือแค่ฉันกับนายละ ที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะ
ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เหอะยังไงฉันก็ยังรักแคร์นะ
โอ๊ย ถึงแกจะชอบแคร์ให้ตายอะแคร์ก็ไม่ชอบแกหรอก เพราะฉะนั้นอะถ้าเกิดจะหันมาชอบฉันอะฉันก็ไม่ว่าหรอกนะ
โถฉันน่ะเป็นคนชอบใครง่ายนะแต่พอได้ชอบไปแล้วอ่ะไม่มีวันเลิกชอบได้ว่ะ
แม้ว่าเขาจะไม่มีวันชอบนายงั้นเหรอ
อืมวันเนี้ยแคร์เขาอาจจะไม่ชอบฉันจะไม่รักฉันแต่สักวันน่ะฉันจะทำให้แคร์รู้ว่าที่ฉันทำไปฉันรักเธอจริงๆนะแล้วสักวันจะทำให้เธอรักฉันให้ได้อ่ะ
แต่ว่าก็ที่ฉันบอกนายอะนะ ฉันชอบแต่ผู้หญิง ฉันไม่เคยชอบผู้ชายเลยอะฉันว่าบางทีนายอย่าเสียเวลากับฉันเลยนะ
ไม่เอาดิไม่เอาไม่พูดแบบนั้นน่ะให้โอกาสฉันหน่อยแล้วกันนะ
เออ
ปะถ้างั้นเรารีบไปกันดีกว่าฉันจะรีบหาปลาตัวโตๆให้เธอเลยแคร์ตามฉันมานะ
เออ อืม
มาเร็ว
อืม มาแล้ว
เออเอย
แบบนี้แหละครับ คนไม่ใช่อ่ะทำอะไรก็ผิด
อย่าเอากูไปเทียบกับใครได้ไหม กูเองก็รู้ว่ากูไม่เอาไหน กูก็มีแค่มึงที่เป็นกำลังใจ ไม่อยากให้ใครซ้ำ
เอาล่ะทุกคนเร็วรีบขึ้นมาเร็วเดี๋ยวนั่งพักกันแถวนี้ก่อนแล้วกันและเดี๋ยวคืนนี้เราก็หาที่นอนกันแถวนี้นะ
<sighs> โอเคครับคุณเอ
โอ๊ยทำเป็นเล่นไป เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไงบ้างแคร์เหนื่อยบ้างไหม
เฮ้ย ถามอยู่คนเดียว เยแคร์มันเดินอยู่คนเดียว มันเหนื่อยอยู่คนเดียวมั้ง
เออ ก็เหนื่อยนิดหน่อยอะ
ถ้างั้นเดี๋ยวแคร์นั่งรอตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปหาน้ำแล้วก็หาปลามาให้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะหามาแล้วอ่ะ ก็หาให้พวกฉันด้วยดิ
ใช่ครับคุณเอ ผมก็หาไม่เป็นนะครับ เริ่มหิวแล้วด้วยอะครับ
โอ้ยรู้แล้วนะพวกแกสองคนอ่ะแต่ยังไงขอให้ฉันหาให้แคร์ก่อนได้ไหมแล้วถ้าแคร์อิ่มเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวฉันจะไปหาให้พวกแกสองคน
โห อะไรวะ
เออ เอ อย่าทำแบบนี้เลย ฉันว่าเราไปช่วยๆกันหาดีกว่า จะได้กินพร้อมกันนะ
<laughs> แคร์นี่เป็นคนดีจังเลยเธอเป็นคนดีแบบเนี้ย จะไม่ให้ฉันรักได้ไงเนี่ย
เฮ้ย
ว่าแต่แคร์เธอยังไม่มีแฟนจริงๆใช่ไหม
เออก็ไม่มีอ่ะ
ถ้างั้นถึงจะออกจากป่านี้ไปอ่ะก็ขอให้ฉันยังได้ติดต่อกับเธออยู่ขอให้เธอให้โอกาสฉันพิสูจน์ตัวเองนะถ้าเกิดว่าเธอไม่ชอบฉันจริงๆอ่ะฉันก็จะยอมรับมันแต่อย่างน้อยก็อย่าเพิ่งหายไปจากฉันเลยนะนะ นะแคร์ได้ไหมอ่ะ
เออก็ แต่ว่าฉันไม่ได้ชอบผู้ชายนะ
นะอย่างน้อยเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้
เฮ้ยคนที่มีให้รักก็ไม่รักเสือกไปรักคนที่ไม่รัก
อ่ะ อ๋ออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับ
ยาโตะตามไปดูไป
เออก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับคุณลี่ครับคุณลี่คุณลี่จะไปไหนครับเนี่ย
นายทนดูได้เหรอฮะคุยกันอยู่สองคนพิเศษกันอยู่คนเดียวนั่นน่ะทำอย่างกับนายกับฉันเป็นแค่เม็ดฝุ่นอย่างนั้นแหละ
ก็คุณเอเขาชอบคุณแคร์นี่ครับเขาก็เลยเป็นแบบนั้นน่ะ
รู้ทั้งรู้ว่าเยแคร์ไม่ได้ชอบผู้ชายแล้วยังดันไปชอบอยู่ทำไมวะ
ก็บางทีอะสำหรับคนบางคนแล้วถ้าเกิดได้ชอบไปแล้วก็อาจจะเลิกชอบยากก็ได้นะครับ
โอ้ยแต่ก็รู้อยู่แล้วอะว่าไม่มีวันอะก็ตัดใจตั้งแต่ตอนนี้ไม่ดีกว่าเหรอแล้วลองหันมามองคนที่มีสิทธิ์เป็นไปได้อะ
เออพูดแบบนี้แสดงว่า คุณลี่เองก็ ชอบคุณเองั้นเหรอครับ
ตอนแรกอะก็ไม่หรอกแล้วพอรู้ว่านายอะเป็นกระเทยแล้วพอเห็นตอนที่เขาเป็นผู้นำเห็นว่าเขาอะพึ่งพาได้เก่งฉลาดมันก็เลยทำให้ฉันหวั่นไหวไง
ถ้าเป็นแบบนี้ก็แย่เลยนะครับคุณลี่เพราะว่าคุณเอเขาชอบคุณแคร์นี่
รู้แล้วน่ะ
และอีกอย่าง แย่มากๆเลย
อะไรอีก
ก็ ผมก็ดัน ผมก็ดันไปชอบคุณลี่แล้วด้วยอ่ะ
นึกว่าอะฮะ นายว่ายังไงนะ
ทั้งๆที่ผมเองไม่เคยชอบผู้หญิงเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ทำไม ถึงได้รู้สึกกับคุณลี่มากมายขนาดนี้อ่ะเออผมอาจจะคิดไปเองนะครับคุณลี่ผมต้องขอโทษด้วยอะ
เดี๋ยวนะ นี่ นายคิดกับฉันขนาดนั้นเลยเหรอ
เออใช่ครับคุณลี่
คิดกับฉันมากขนาดไหนอะ
ก็ เรื่องเมื่อคืน ที่คุณลี่มาหาผมมันทำให้ผมอยากจะทำแบบนั้นกับคุณลี่อีกสักครั้งอะครับอีกสักครั้งเดียวก็ยังดี
เออนี่ยาโตะ
คุณลี่ครับ
เออนี่เอ ฉันขอถามอะไรตรงๆเลยได้ไหม
อืมได้ดิ
คือทำไมถึงมาชอบฉันอ่ะ
ก็อย่างที่บอกอ่ะฉันเห็นเธอสองคนเดินเข้ามาในป่าเชื่อไหม วินาทีนั้นอ่ะฉันก็รู้เลยว่าฉันตกหลุมรักเธอไปแล้วอ่ะ
แต่ ในเมื่อนายก็รู้ความจริงแบบนี้แล้วอ่ะว่าฉันไม่ได้ชอบผู้ชาย นายยังจะชอบฉันอยู่เหรอ
เออฉันยอมรับนะ ว่าตอนรู้ตอนแรกๆก็รู้สึกตกใจแล้วก็เสียใจมากๆอ่ะเหมือนว่าฉันจะหมดหวังไปแล้วแต่พอกลับมาคิดอีกทีก็ฉันรักเธอไปแล้วนี่ จะให้เลิกรักก็คงยากถ้าเกิดว่าฉันไปแปลงเพศเป็นผู้หญิงแล้วเธอจะรักฉันให้ฉันทำแบบนั้นยังง่ายเสียกว่า
เออเอ
เพราะอย่างนั้นขอแล้วนะอย่าบอกให้ฉันเลิกชอบเธอเลย
แต่ ฉันมีอะไรอยากจะบอกนายอีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันเป็นความลับ นายห้ามไปบอกใครนะ
เออมีอะไรเหรอ
คือต่อให้นายไปแปลงมาเป็นผู้หญิง หรือว่านายเป็นผู้หญิงจริงๆ เป็นผู้หญิงแบบที่ฉันชอบ ฉันก็คงชอบนายไม่ได้แล้ว เพราะว่าฉันมีคนที่ฉันชอบอยู่แล้วอะคือฉันแอบชอบลี่มานานแล้วอะ
เอ่อ ฮะ
นายอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
รักแค่เธอเสมอ
ฉันอยากให้นายเข้าใจว่าฉันน่ะมีคนที่ฉันรักอยู่แล้ว
ไม่เข้าใจในเรื่องราวเป็นเวรกรรมหรือฉันใด
นั่นก็คือลี่แม้ว่าเธอจะยังไม่รู้
ไม่ว่ารักใครก็ตาม
งั้นฉันขอนอนพักก่อนแล้วกันนะ
มีแต่เรื่องราวให้เสียใจหัวใจดวงนี
เออ อืม้ นอนพักเลยนะ
มันเคยมีค่ากับใครบ้างไหม
เดี๋ยวฉันนอนเฝ้าตรงนี้แหละ นอนเลย
อยากถามหัวใจทำไมรักใครก็มีแต่ผิดหวัง มันเหนื่อยเหลือเกินเจอแต่เรื่องเดิมที่ทำให้เจ็บช้ำ เธอเข้ามาแล้วก็ไป เธอชักไม่มีเยื่อใยทิ้งฉันเอาไว้พร้อมคำลำเธอรู้บ้างไหมฉันมีน้ำกี่ครั้งและใจที่ให้ใครเขาเข้ามาแล้วเขาก็ทำเจ็บ คิดว่าเลือกดี แต่สุดท้ายตัวฉันก็เป็นคนเจ็บ